มาจ้า มาจ้า นี่ กินตำบักขามเลียนครับพี่น้อง ตำบักขามแปครับผม มามามา ทางชวนตำแล้วตำแล้ว ใส่บักพริกเรียบร้อยแล้ว นะ เดี๋ยวสิใส่เครื่องปรุงครับผม ทางส่วนก็สิใส่พริกสดครับ ตำ อ่า เครื่องปรุงทางส่วนก็สิใส่หอม หอมแดงใส่นำครับผม มันหอม นะ ก็สิคล้ายๆกับอั่น ตำบักม่วงตำหยังไปจั่งซี้ล่ะครับผม อืม แต่ว่านี่ตำบักขามแปตำบักขามเลียนครับผม นี่ ส่วนก็สิใส่อั่น หอมแดงเข้าไป นะ กินกับข้าวแซ่บแซ่บครับพี่น้อง นี่ เขือเทศนะครับผม ใส่บักเขือเทศ อืม อืม ใส่ผงนัวเข้าไปพี่น้อง ใส่น้อยแซ่บน้อย ใส่หลาย แซ่บหลาย อืม ใส่ล่ะช้อนข้อยอยู่ไสล่ะ อืม ปลาร้าปลาร้าครับ โอ้ โอ้ ใส่จักสองสามบ่วงครับ นี่ แซ่บพี่น้อง เหยาะน้ำปลาจักหน่อย นี่ น้ำปลาครับผม อ่า เหลือหยังบัดนี้ นี่นี่นี่ไฮไลท์ไฮไลท์ หอมป้อม ครับ นี่ นะ ใส่หลายๆเลย นี่ โอ้ย แมวก็ได้ ไป ไปก่อน โอ้ย นี่ ทางส่วนสิใส่หลายๆเลยครับ อืม ให้มันหอมห่วยๆ อืม ตำบัดนี้ เข้าตากูซะเนาะ หอม ตำบักขามเรียนครับ พี่น้อง กินกับข้าวครับผม แซ่บๆครับ อืม เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง มาจ้า มาจ้า มา อืม กับข้าวเหนียวครับพี่น้อง อาการ ไปปิ้งมาครับ กินกับครับผม อืม ไปปิ้งมากินกับ อืม ครับนี่ครับพี่น้อง ขามป้อม ขามป้อม ไอ้เอ็นหอมป้อม อืม มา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 โอ้ย อะอะอะ แซ่บครับพี่น้อง อืม โอ้ย แซ่บหลายพี่น้อง อืม โอ้ย อื้อหือ แซ่บครับพี่น้อง